ทำไมมือถือ Samsung ที่ขายในไทยรุ่น flagship ไม่ได้เป็น Snapdragon นะ เชื่อว่านี่น่าจะเป็นคำถามคาใจใครหลายๆคนแหละค่ะ เพราะว่าเวลาที่ Samsung เปิดตัวมือถือรุ่น flagship มาแต่ละทีก็จะบอกว่ามาพร้อมกับ chipset Snapdragon หรือ Exynos ซึ่งรุ่นที่เขามาขายในบ้านเราทุกๆทีก็มักจะเป็นรุ่นที่ใช้ Exynos จนหลายๆคนสงสัยว่าทำไมไม่เอารุ่น Snapdragon มาขายบ้างอะแล้วทำไมบางประเทศเขาถึงได้ Snapdragon แล้วประเทศเราไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเคลียร์กันค่ะ เหตุผลของเรื่องนี้ว่าทำไมถึงต้องใช้ Exynos ในประเทศไทย ก่อนอื่นนะคะ เรื่องนี้มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศส่วนมากในการใช้ Exynos นะคะ เพราะประเทศที่ใช้ Snapdragon หลักๆ จริงๆเนี่ยมีแค่อเมริกา แคนาดา แล้วก็จีนเท่านั้นเองค่ะ ที่เหลือทั่วโลกเนี่ยจะใช้เป็นชิปของ Exynos เหมือนกันค่ะ รวมถึงประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นเราเป็นประเทศหมู่มากนะจ๊ะ แม้แต่ประเทศเกาหลีประเทศบ้านเกิดของ Samsung เองก็ยังใช้ Exynos เลยค่ะคุณ โอเคแหละ ด้วย feeling ตอนนี้ก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแต่คำถามที่เกิดขึ้นมาอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนรู้สึกก็คือ อ้าว ก็ Samsung ก็ทำชิป Exynos ได้ ถ้าไหนๆเกือบทั่วโลกเนี่ยจะขายเป็นชิป Exynos แล้ว แล้วทำไมต้องมีส่วนที่เป็นชิป Snapdragon ด้วยอ่ะ ก็ทำ Exynos ขายทั่วโลกเลยสิ เพราะว่ายิ่ง Samsung ทำเองใช้เองขายเองแบบนี้ก็น่าจะได้กำไรมากกว่าไม่ใช่หรอ แถมในทางกลับกันไหนๆทำชิปขายแล้วทำไมไม่เอาไปขายยี่ห้ออื่นไปด้วยอ่ะจะได้รวยๆไงคะ ถ้าถามเก่งๆว่าจริงๆแล้ว Samsung ก็อยากทำแบบนั้นแหละค่ะ แต่มันติดปัญหาอยู่นิดนึงในเรื่องของ patent นะสิ เพราะว่าในการทำชิป Exynos เนี่ยข้างในนั้นมันมีสิทธิบัตรที่เป็น patent ของ Qualcomm อยู่ด้วย Qualcomm ก็คือบริษัทที่เขาทำชิป Snapdragon อ่ะ งงไหมไม่งงเนาะ สรุปคือในการทำ Exynos เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์บางอย่างของ Qualcomm หรือว่าของตัว Snapdragon อยู่ในนั้นทำให้ทาง Samsung เองเนี่ยก็เลยต้องไปเซ็นสัญญากับ Qualcomm ค่ะ โดยสัญญาที่ว่าเนี่ยจะเป็นการแลกกับการไม่ขายชิป Exynos ให้กับคนอื่นใช้ เป็นเวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีด้วยกัน เพื่อจะได้ใช้ลิขสิทธิ์ตัวนี้เนี่ยนะในการผลิตชิป Exynos ของตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆ หลายๆคนก็มองว่ามันก็แปลกๆอยู่อะเนาะทำไมเขาไม่ขาย patent ไปหรือว่าอะไรทำไมต้องมีการเซ็นสัญญาแบบนี้ ซึ่งมันดูค่อนข้างจะเป็นสัญญาทาสนะคะ หลายๆฝ่ายรวมถึงหน่วยงานของรัฐบาลเกาหลีเองเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้เป็นการกีดกันทางการค้าหรือเปล่า เพราะว่า Snapdragon ของ Qualcomm เนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าตลาดใหญ่ของ chipset มือถือ อยู่ดีๆ พอจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ทำ chipset ขึ้นมา ก็ดันไปกีดกันไม่ให้เขาขายคนอื่นได้ คือถ้าจะทำเองก็ต้องใช้เองเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย และก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Qualcomm ก็ถูกหน่วยงานของรัฐบาลเกาหลีให้จ่ายเงินไปแล้วนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์ เพราะว่าการกระทำของเขาดูเหมือนจะเป็นการละเมิดกฎการค้าเสรีในเกาหลีใต้ค่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้บอกว่าเขามีการเซ็นสัญญาว่าห้ามไปขายให้กับแบรนด์อื่น แต่มันก็ยังมีมือถือที่ใช้ Exynos แล้วก็ไม่ใช่ยี่ห้อ Samsung ออกมาอยู่ในตลาดนี่นา ขอแยกเป็น สอง กรณีค่ะ เรื่องนี้ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Qualcomm ก็บอกนะคะว่า โอเค คุณเซ็นสัญญานี้กับเราก็จริง แต่ถ้า Samsung จะเอาชิป Exynos ไปให้ยี่ห้ออื่นใช้ ให้ผู้ผลิตมือถือคนอื่นใช้ทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่นั่นหมายความว่าไม่ทาง Samsung หรือว่าผู้ผลิตมือถือรายที่เอา Exynos ไปใช้เนี่ยต้องมีคนใดคนหนึ่งจ่ายค่าเสียหายนี้ให้กับ Qualcomm โอ้โห งานนี้ใครจะอยากเอาไปใช้ล่ะคะ ต้องจ่ายสองเด้งเลยไง ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือหลังจากปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยเริ่มมีคนเอาชิปของ Samsung ไปใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นในมือถือหลายๆรุ่นที่ไม่ใช่ของ Samsung เองเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าทาง Samsung กับ Qualcomm เนี่ยเขามีการเจรจาตกลงในเรื่องนี้กันใหม่แล้ว แล้วก็บอกว่าโอเคแหละ ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้ ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยจะเห็นมือถือบางรุ่นใช้ชิปของ Exynos จาก Samsung อยู่เหมือนกันค่ะ โอเค ตอนนี้ประเด็นแรกเคลียร์แล้วว่าทำไมคนอื่นถึงไม่ได้ใช้ชิป Exynos กันเยอะนักในการผลิตมือถือ แต่ว่ากลับเป็น Qualcomm Snapdragon ที่ยังครองเป็นเจ้าตลาด chipset อยู่ คราวนี้มาถึงอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนคาใจกันที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้นะว่าทำไมถึงจะต้องมี Samsung Galaxy รุ่นที่เป็น Exynos แล้วก็รุ่นที่เป็น Snapdragon วางขายไปพร้อมๆกันด้วยจริงๆ ถ้าทำ Exynos วางขายรุ่นเดียวมันก็ง่ายกว่านั่นแหละค่ะ แต่มันติดเรื่องของปัญหา network หรือว่าเรื่องเครือข่ายเนี่ยแหละ เพราะแม้ว่า network ของประเทศส่วนใหญ่ในโลกที่ใช้กันจะเป็น จี เอส เอ็ม ก็ตาม แต่ว่าก็มีบางประเทศที่ใช้ทั้งแบบ จี เอส เอ็ม และ ซี ดี เอ็ม เอ ซึ่งประเทศที่ใช้ทั้ง จี เอส เอ็ม และ ซี ดี เอ็ม เอ เนี่ยก็จะมีอเมริกา แคนาดา และจีนอย่างที่เราบอกไป ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าชิปของ Samsung หรือว่าชิป Exynos ที่ทำออกมาเนี่ยมันไม่รองรับ ซี ดี เอ็ม เอ มันรองรับแค่ จี เอส เอ็ม เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาไปขายในพวกอเมริกา แคนาดา ความยุ่งยากจะตกอยู่ที่ผู้ใช้งานค่ะ เพราะผู้ใช้งานก็ต้องมานั่งเลือกอีกถูกไหมว่าอ้าวฉันจะใช้เครือข่ายอันนี้อาจจะต้องซื้อเครื่องอันนี้เกิดความสับสนแล้วก็ความยุ่งยากยังไม่พอ อีกหนึ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าวันนี้ฉันใช้เครือข่ายนี้ แล้ววันข้างหน้าฉันเปลี่ยนเครือข่ายอ้าวแล้วเครื่องที่ฉันซื้อมาจะทำยังไงล่ะ และอันนี้เนี่ยมันก็อยู่ในกฎหมายของประเทศเขาด้วยนะคะว่ามือถือที่จะเอาเข้ามาขายเนี่ยมันต้องรองรับทั้ง จี เอส เอ็ม และ ซี ดี เอ็ม เอ ดังนั้นมือถือที่ไปวางขายในประเทศเหล่านี้เนี่ยเลยต้องใช้ chipset Snapdragon ของ Qualcomm ค่ะ เพราะว่า chipset ของ Snapdragon เนี่ยรองรับทั้ง จี เอส เอ็ม แล้วก็ ซี ดี เอ็ม เอ นะจ๊ะ โอเคเข้าใจแล้วแหละ แต่แบบก็อยากได้ชิป Snapdragon น่ะ ไปดูรีวิวมาเขาบอกว่ามันเร็วกว่าลื่นกว่าแรงกว่าจริงปะคือหลายๆคนเนี่ยไปดูรีวิวต่างประเทศที่เขาทำเทียบกันใช่ไหมเปิดแอปปิดแอปเล่นกงเล่นเก็บอะไรระหว่างสองเครื่องเนี่ยเทียบกันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผลการทำงานของ chipset Snapdragon เนี่ยมันดูรวดเร็วกว่า แต่จากผลการทดสอบประสิทธิภาพของหลายๆที่เนี่ยก็ออกมายืนยันค่อนข้างจะคล้ายกันนะคะว่ามันมีสิ่งที่เร็วกว่าและก็สิ่งที่เร็วน้อยกว่า ก็คือมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียผลัดกันไปนั่นเอง และโดยรวมเรื่องของการใช้งานเนี่ยถือว่าไม่ได้ต่างกันมาก ต้องอย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราใช้มือถือเครื่องหนึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับมือถือเครื่องอื่น เราไม่ได้โฟกัสที่การจับผิด เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันต่างกันนิดเดียวเนี่ยเรารู้ไหมเราไม่รู้หรอกค่ะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเรื่องของการใช้งานในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้ต่าง แต่เรื่องของการ test บางประเด็นอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ย ยังไงก็อยากได้ชิป Snap อะอยากได้เครื่องที่เป็นชิป Snap ได้ไหม ได้เหมือนกันค่ะ คือทุกวันนี้ก็มีร้านหิ้วเอาเครื่องที่เป็น Snap จากต่างประเทศเข้ามาขายในบ้านเรา แต่มันไม่ใช่เครื่องศูนย์ เพราะเครื่องศูนย์ไทยขายแค่ชิปที่เป็น Exynos เท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องยอมรับตามมาถ้าเกิดอยากได้ chipset Snapdragon ก็คือต้องแลกกับการที่ไม่ได้มีการให้บริการหลังการขายเป็นศูนย์บริการนะคะ เรื่องการส่งซ่อมต่างๆ ก็อาจจะไม่สะดวกเท่านั่นเองค่ะ รวมถึง service ต่างๆที่เป็น Exclusive ของ Samsung ประเทศไทยเนี่ย คุณเองก็อาจจะใช้ไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังอยากได้ชิป Snapdragon จริงๆ ก็ลองคิดดูแล้วกันค่ะว่าประสิทธิภาพที่คุณคิดว่ามันอาจจะไม่เท่ากันเนี่ย เทียบกับผลที่ไม่มีศูนย์บริการแล้วก็บริการบางอย่างที่หายไปคุ้มหรือเปล่า ถ้าคุ้มก็ไม่ว่ากันเนาะ และนี่แหละค่ะก็คือที่มาว่าทำไม Samsung ถึงผลิตมือถือออกมาเป็น สอง โมเดลในรุ่น flagship ทั้ง Exynos แล้วก็รวมถึง Snapdragon แล้วก็ทำไมในบ้านเราถึงเอามาขายแค่รุ่นของ Exynos รู้กันแบบนี้แล้วอย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นทำความเข้าใจเรื่องนี้กันต่อด้วยนะคะ ระหว่างนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ